สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านค่ะ วันนี้เราพาผู้ชมทางบ้านอยู่ที่ สวนหลวงร.9นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ น้องก๊อฟค่ะ น้องก๊อฟสวนสมฤทัยบอนสีค่ะ ที่น้องช่วยถ่ายภาพบรรยากาศในงานมาให้กับช่องแลนแลนพาเที่ยวค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะแลนแลนพาเที่ยวไม่สบายนะคะ ก็เลยไม่สามารถไปร่วมงานได้ ก็ได้ความอนุเคราะห์จากน้องเขาค่ะ ส่งภาพสวยๆมาให้ ภาพบรรยากาศในงานแล้วก็สถานที่จัดงานค่ะ คือตรงนี้นะคะ สนามหญ้าที่เรามองเห็นอยู่นี่ค่ะ คือเป็นสถานที่จัดงานของวันนี้นะคะ บอนสีทุกต้นที่นำมาร่วมประกวดวันนี้ จะนำลงสนามตรงนี้ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ น้ำเสียงอาจจะเปลี่ยนไป เพราะว่าไม่สบายค่ะ ก็เลยไม่สามารถไปร่วมงานได้ เดี๋ยวเราจะชมภาพไปเรื่อยๆนะคะ จากภาพที่น้องก๊อฟส่งมาค่ะ ความสวยงามของบอนสีแต่ละต้นที่นำเข้าประกวดวันนี้ค่ะ
โอ้โห ว้าวเลยฮะ นี่ครับ ต้นนี้บอนสีชื่อว่าเหมือนฝันนะครับ เหมือนฝันนะครับ นี่เลยฮะ ก็เป็นฝีมือการผสมเกสรของท่านอาจารย์วิรัตสวนไม้ในทองเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นพรพระล่วงนะครับ บอนสีชื่อว่าพรพระล่วงนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ ของสวนมาลัยทองนะครับ ลูกไม้นะครับ กระดูกชัดมากนะฮะ สวยงามนะครับ นี่ฮะ นี่ โอ้ย นะครับ กระดูกสวยนะฮะ นี่ครับ โอ้บอนสีต้นนี้ชื่อว่าหยกเพชรนะครับ เป็นบอนใบไผ่นะครับ อันนี้ที่เอามานี่คือไม้ อันนี้ของสวนอาจารย์
ใช่ค่ะ ทั้งหมด
ทั้งหมดนี้เลยนะครับ โอ้ยนะครับ อันนี้สีเหมือนหยกจริงๆเลยฮะ เขียวแบบว่าเป็นประกายเงาๆขึ้นมา ใช่ครับหยกเพชรนะชื่อเพราะด้วยนะครับ นี่ชื่อว่ามังกรหยกนะครับโอ้โห สวยมากนะครับ นี่ฮะ บอนสีชื่อว่ามังกรหยกนะครับ เป็นไม้ของสวนท่านอาจารย์ปรีดานะครับ นี่ฮะ โอ้สอนศิลป์นะครับ นี่ฮะบอนสีชื่อว่าสอนศิลป์นะครับ สวยมากนะครับ ดารานพรัตน์นะครับ ดารานพรัตน์นะฮะ แล้วก็ ครับ อาจารย์เป็นคนตั้ง <laughs> สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยส่งเป็นลูกไม้มาประกวด
อ๋อครับ
ปรากฏว่ามันติดลูกไม้ยอดเยี่ยม
ลูกไม้ยอดเยี่ยมครับอาจารย์
ประจำปี56 2456
ครับผม ครับ
และตอนนี้ทางสมาคมก็บอกว่าจะถวายสมเด็จพระเทพ
อ๋อ
ให้อาจารย์ช่วยตั้งชื่อเลย
อ๋อครับผม
เอาชื่อเพราะๆเช่นพวกเฉลิมเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับพระราชวังหรืออะไร
ครับ ครับผมครับ
ผมก็เลยเสนอชื่อนี้แกบอกว่าไม่ต้องหาแล้ว
ครับ
ดารานพรัตน์เป็นชื่อเครื่องราชอิสริยาภรณ์
อ๋อ ครับ โอ้โหขนลุกเลยผม
สมัยรัชกาลที่ 4นะ
<laughs>
แล้วพอตั้งแล้วนี่ปรากฏเป็นมงคล
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเลยดารานพรัตน์ชื่อนะ
ครับ โอ้ ครับผมมาถ่ายแทนพี่แลนแลนพี่แลนแลนไม่สบายครับ
อ๋อ อ๋อก็เสียดายไม่ได้มา
ครับผม
คราวแล้วแกสัมภาษณ์ผมเหมือนกัน
ครับผมเดี๋ยว ประเภทบอนสีความสูงไม่เกิน5นิ้วนะครับนี่เลยเดี๋ยวพาชมนะครับ บอนสีต้นแรกชื่อว่าส้มอยู่ รางวัลที่2นะครับอันนี้เป็นรางวัลที่2รางวัลที่1อยู่แถวหน้านะครับ บอนสีชื่อว่าส้มหยุดนะครับของสวนไนเก้นนะครับนี่เลยฮะอันนี้รางวัลที่2นะครับสีเทพารักษ์นะฮะแล้วก็นี่เลยฮะ คริสต์มาสอีฟนะครับแล้วก็รางวัลที่5นะครับ ทุ่งแสงตะวันนะครับบอนสีชื่อว่าทุ่งแสงตะวันนะโอ้โหสี สวยมากนะครับนี่เลยฮะนะครับแล้วก็ไม้ ต้นอื่นๆนะฮะอันนี้เป็นของที่สวนสมฤทัยบอนสีนะครับ สวนสมฤทัยบอนสีนะครับนี่ฮะที่ส่งเข้าประกวดนะครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวก๊อฟพาชมนะครับบอนสีที่ได้รับรางวัลนะครับประเภทความสูงไม่เกิน3นิ้วนะครับ รางวัลที่1นะฮะได้แก่บอนสีชื่อว่าดารานพรัตน์นะครับ ดารานพรัตน์นะฮะต้นที่2นะครับบอนสีชื่อว่าลูกไม้นะครับ ว้าวนะฮะต้นที่3นะครับ บอนสีชื่อว่ากินะนะครับความสูงไม่เกิน3นิ้วนะครับรางวัลที่3นะครับ ของขวัญนะครับ พรพลุ ประเภทบอน ใบยาวนะครับบอนสีประเภทบอนใบยาวนะฮะรางวัลที่1ดอนเจดีนะครับดอนเจดีของสวนมะไลทองบอนสีนะครับรางวัลที่2ของสวนไนเก้นนะครับรางวัลที่2นะครับประเภทบอนใบยาวนะครับรางวัลที่3นะครับทองรัตนโชตินะครับของรังบอนแก่นนครนะครับรางวัลที่3นะครับ รางวัลที่4วังทองนะครับวังทองนะฮะรางวัลที่5ก็วังทองนะครับนี่เลยฮะแล้วก็โหที่ส่งเข้าประกวดแต่ละต้นนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ครับ อย่างก็พาชมนะครับนี่ฮะ สวยเลยนะครับ ประเภทบอนสีใบกลมนะครับนี่เลยฮะเดี๋ยวก็พาชมนะครับรางวัลที่2นะครับของสวนสมฤทัยบอนสีนะครับได้รับรางวัลที่2นะครับบอนสีชื่อว่าเพชรสามพานนะครับนี่ฮะ เพชรสามพานนะครับ รางวัลที่3นะครับบอนสีชื่อว่าพัทยานะครับของสวนมาลัยทองบอนสีนะครับ รางวัลที่4นะครับนี่ฮะ ของสวนลำชัย2นะครับรางวัลที่5นะครับบอนสี ของสวนมณีมนนะครับบอนสีชื่อว่าวิมานรักนะครับ วิมานรักนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยครับประเภทบอนใบกลมนะครับ ประเภทต่อไปนะครับบอนสีเป็นบอนกอนะครับบอนกออย่างนี้เราเรียกว่ากอตกแต่งนะครับแต่เป็นแบบว่าสีพื้นนะครับอันนี้ต้นได้รับรางวัลที่2นะครับ ทองรัตนโชตินะครับของรังบอนแก่นนครนะครับนี่ฮะได้รับรางวัลที่2นะครับรางวัลที่3นะครับของมิสเตอร์จอห์นบอนสีนะครับบอนสีชื่อว่าแสงประภัสสรครับได้รับรางวัลที่3ครับ
239 ST
รางวัลที่ 4นะครับเป็นมณีล้อมเพชรนะครับ
Garden
มณีล้อมเพชรนะครับแล้วก็รางวัลที่5นะครับก็เป็น ของ ลูกไม้นะครับลูกไม้นะครับของสวนมณีมนนะครับ ประเภทต่อไปนะครับเป็นบอนสีนะครับกอ ด่างป้ายนะครับกอด่างป้ายวันนี้จะแยกนะฮะจะแยกสีพื้นนะครับแล้วก็ด่างป้ายนะครับ รางวัลที่2นะครับบอนสีชื่อว่าดารานพรัตน์นะครับรางวัลที่1จะอยู่แถวหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะครับบอนสีต้นต่อไปชื่อว่าหนุมานประสานกายครับสีนี้แบบโห หวานมากนะครับหนุมานประสานกายนะครับ อันนี้ยังไม่ติดรางวัลนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ติดรางวัลนะฮะอันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับเป็นไม้ที่ส่งเข้าประกวดนะครับ เจ้าจักรพรรดินะฮะมหาเศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐีต้นนี้ก็ได้รับรางวัลที่2นะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับบอนสีชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านนะครับแล้วก็รางวัลที่3นะครับบอนสีชื่อว่าพรพุทธะนะครับ พรพุทธะนะครับได้รับรางวัลที่3นะครับก็ตกแต่งประเภทด่างป้ายนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็บอนสี ชื่อว่ามณีล้อมเพชรแผงนะครับ กอด่างเราเรียกกันว่ากอด่างนะครับ โอ้แต่ละกอสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราก็พามาชมนะครับรางวัลที่2นะครับบอนสีลูกไม้ใหม่นะครับรางวัลที่2นะครับ รางวัลที่3นะครับประเภทลูกไม้ใหม่นะครับรางวัลที่3ครับผม รางวัลที่4นะครับประเภทลูกไม้ใหม่บอนกาบด่างนะครับ รางวัลที่5นะครับประเภทลูกไม้ใหม่ครับ บอนสีประเภทด่างป้ายครับเดี๋ยวเราก็พาชมนะครับรางวัลที่1นะครับบอนสีประเภทด่างป้ายครับ รางวัลที่1นะครับรางวัลที่2นะครับ รางวัลที่2นะครับ รางวัลที่3ครับ เหนือดวงนะครับ รางวัลที่4นะครับประเภทด่างป้ายนะครับ รางวัลที่5ประเภทด่างป้ายครับ อันนี้เป็นไม้ที่ส่งเข้าประกวดนะครับ เหนือดวงมณีรัศมีนะครับต้นนี้ชื่อว่าอีกาคาบพริกนะครับ ความสูงไม่เกิน8นิ้วนะครับบอนสีความสูงไม่เกิน8นิ้วนะครับอันนี้เป็นต้นที่ ได้รับรางวัลที่2นะครับ ต้นนี้ได้รับรางวัลที่3นะครับบอนสีความสูงไม่เกิน8นิ้วนะครับนี่ฮะรางวัลที่4นะครับ รางวัลที่4นะครับอันนี้เป็นรางวัลที่5นะครับความสูงไม่เกิน8นิ้วนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ฮะ นะครับ ประเภทบอนใบ ไทยนะครับบอนสีประเภทบอนใบไทยนะครับ รางวัลที่1นะครับเป็นของสวนท่านอาจารย์ฉลวยธนภูมินะครับนี่เลยฮะสวนธนภูมินะครับ แก้วบันดาลทรัพย์นะครับบอนสีชื่อว่าแก้วบันดาลทรัพย์รางวัลที่1นะฮะรางวัลที่2บอนสีชื่อว่าม่วงมหาการนะครับรางวัลที่3นี่บอนสีชื่อว่ารัตนเทพนะครับนี่ฮะรัตนเทพครับรางวัลที่4บอนสีชื่อว่าลูกธาตุบางแก้วนะครับเป็นต้นลูกของธาตุบางแก้วรอการตั้งชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นรางวัลที่5นะครับประเภทใบไทยนะครับบอนสีประเภทใบไทยครับ สวยๆเลยอ่ะเนาะ สวยมากสวยมาก นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ฮะ ประเภทบอนสีบอนใบกาบนะครับ
191 ครับสวนลีลาไทย
รางวัลที่1นะครับของสวนสินทุสะอาดนะครับบอนสีชื่อว่าราศีพฤษภนะครับรางวัลที่2นะครับบอนสีชื่อว่า เดี๋ยวเราก็ดูกันนะ <laughs> ตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ
ต่อกันที่ชมสีลำดับที่1 ครับ
รัชมงคล นะครับเป็นบอนเก่านะฮะเป็นบอนเก่านะครับต้นนี้สวยมากผมชอบสีพื้น
ยังอยู่ที่ลีลาไทย กับกระถางหมายเลข 198
นะครับ รางวัลที่ 3เป็นบอนใบกาบนะครับรางวัลที่3นะครับ แล้วก็รางวัลที่4นะครับบอนใบกาบครับ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับกับรางวัลชนะเลิศอันดับที่
รางวัลที่5 นะครับบอนใบกาบครับ
3ได้แก่กระถางหมายเลข สวยมากได้แก่กระถางหมายเลข
บอนสีใบไผ่นะครับนี่เลยฮะเดี๋ยวเราก็พามาชมนะครับรางวัลที่1นะครับของปิยทัศน์คาราเดียมนะฮะสวนปิยทัศน์คาราเดียมนะครับรางวัลที่2ลูกไม้นะครับ
234 ครับ SO แพนหรือว่าโซแพนจาก บางปู
รางวัลที่3ลูกไม้เหมือนกันนะครับเป็นบอนใบไผ่นะฮะ นี่ครับรางวัลที่4นะครับรางวัลที่4นะครับอันนี้ก็เป็นรางวัลที่5นะครับของประเภทบอนใบไผ่นะครับ
มาถึงสุดยอดของรุ่นกระถางไม่เกิน
โหใบไผ่วันนี้ส่งเยอะมากนะครับหลายๆต้นเลยนะฮะนี่ครับ
6 นิ้วกับประเภทไม้ด่างสีนะครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่กระถางหมายเลข
หลายๆต้นเลยนะครับเป็นประเภทบอนใบไผ่นะครับ
208 100 คะแนน
ตอนนี้น้องก๊อฟพามาชมนะครับบอนสีนะครับที่ได้รับรางวัลที่1ของแต่ละประเภทนะครับ ตอนนี้บอนสีชื่อว่าเหมือนฝันนะครับรางวัลที่1นะครับความสูงไม่เกิน5นิ้วนะครับ ของสวนมาลัยทองบอนสีนะครับ รางวัลที่1บอนสีชื่อว่าดอนเจดีนะครับ ดอนเจดีความสูงไม่เกิน8นิ้วนะครับของสวนมาลัยทองบอนสีครับ รางวัลที่1ประเภทใบกลมนะครับบอนสีชื่อว่าลูกไม้นะครับ ลูกไม้ครับของสวนมาลัยทองบอนสีนะครับ รางวัลที่1ใบกลมนะครับ รางวัลที่1นะครับ แล้วก็ได้ยอดเยี่ยมนะครับ ประเภทด่างป้ายด้วยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวก็พาชมนะครับ ช่วยๆเลยนะครับ แล้วก็กอ ตกแต่งนะครับกอตกแต่งนะครับ เป็นกอประเภทสีพื้นนะครับ รางวัลที่1นะฮะของสวนมาลัยทองบอนสีครับ ได้รับรางวัลที่1ครับ รางวัลที่1ประเภทกอตกแต่งนะครับ ด่างป้ายนะครับบอนสีชื่อว่าเจ้าสาวนะครับ ของสวนมาลัยทองบอนสีครับ นะครับขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับนี่ฮะ สวนมาลัยทองบอนสีนะครับได้ที่1นะครับคะแนนสะสมประจำปี 2566 นะครับได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานนะครับ ครับผมทั้งหมดนี้คือบรรยากาศงานประกวดบอนสีที่สวนหลวงร.9นะครับปี 2566 นะครับรางวัลที่1นะครับผู้ได้รับคะแนนนะฮะ สะสมนะครับตลอดทั้งปีนะฮะรางวัลที่1คือสวนมาลัยทองบอนสีนะครับได้รับ ถ้วยพระราชทานนะครับรางวัลที่1นะครับระดับคะแนนระดับที่2นะครับของสวนมณีมนนะครับได้รับรางวัลที่ อันดับที่2นะครับ คะแนนอันดับที่3นะครับของสวนสินทุสะอาดนะครับรางวัลที่4ของ บอนสีหาดใหญ่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับวันนี้มาแทนพี่แลนแลนนะครับพี่แลนแลนไม่สบายฮะเลยน้องก๊อฟเลยอัดคลิป มาฝากพี่ๆนะครับสมาชิก ช่อง YouTube แลนแลนพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องก๊อฟนะคะจากสวนสมฤทัยบอนสีค่ะที่ช่วยอนุเคราะห์ส่งวิดีโอแล้วก็ส่งรูปสวยๆของบอนสีค่ะมาให้กับช่องแลนแลนพาเที่ยวนะคะต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งค่ะการเจ็บป่วยค่ะเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าเราจะป่วยวันไหนค่ะแล้วก็ท้ายนี้ค่ะขอแสดงความยินดีและก็ดีใจกับไม้ทุกต้นทุกสวนที่ได้รับรางวัลกลับบ้านนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเจอกันนะคะกับงานประกวดครั้งต่อไปค่ะวันที่ 9 ธันวาคมค่ะมีงานประกวดบอนสีที่วัดหนองพงนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะงานนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะไปเจอกันนะคะใครมีไม้สวยๆก็นำไปอวดกันค่ะหรือว่าท่านที่อยู่ใกล้เคียงค่ะก็สามารถไปเดินชมงานไปเที่ยวงานกันได้ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยามไปดูธรรมชาติงดงามไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยว
ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปที่